สวัสดีครับ ผมเซลแซมนะครับจากบริษัท RDD รถดีเด็ดนะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งคันจะเป็นในส่วนของ Accord Hybrid นะครับตัว 2.0 เดี๋ยวพาแผนดูรอบๆในส่วนของตัวรถก่อน ตัวภายนอกจะเป็นสีขาวนะครับ รถ Hybrid 2.0 ภายนอกสวยเลยครับตำหนิไม่มีเลย ตัวนี้จะเป็น Accord Gen 10 แล้วนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับโฉมใหม่เลย แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์กล้องมองรอบคัน ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกล้องมองหน้าด้วยนะครับ อ่ะดูภายนอกแล้วเดี๋ยวพามาดูภายในครับ ในส่วนของภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำตัวนี้เป็นขาวมุก ภายในนะครับเป็นสีดำเบาะหนังเป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะครับ เลขไมล์นะครับเพียงอยู่ที่ 92,792 กิโลเมตรนะครับผม คอนโซลหน้ามีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายด้วยนะครับ จอนะครับเกียร์ออโตเมติก แล้วก็ในส่วนของตัวตรงประตูนะครับ ก็จะมีในส่วนการปรับเซตตั้งค่านะครับ ระดับของการนั่งของเราที่สบายที่สุดนะครับ ระดับ 1 ระดับ 2 นะครับ ส่วนด้านท้ายเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน มีในส่วนของ USB เพิ่มเติมมาให้ 2 ช่องนะครับ มีที่เท้าแขนนะครับ ในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายรถสวยเลยครับ ไม่มีชนเฉี่ยวใดๆมานะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ทั้งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย กล้องมองหลังนะครับ จะพาไปดูกระโปรงหน้า โช้คหน้าเป็นแบบไฮดรอลิกนะครับ ห้องเครื่องนะครับ กระโปรงหน้าซ้ายขวานะครับ ไม่มีการถอดนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยทำสีใดๆมานะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้เข้ามาได้นะครับที่แอดมินนะครับ หรือว่าจะโทรมาเบอร์ส่วนตัวก็ได้ ผมเซลแซม 083 02297 นะครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนสามารถออกได้ ค้าขายนะครับ เป็นพนักงานประจำนะครับ หรือ อาชีพอิสระสามารถติดต่อ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผ่อนได้สูงสุดเต็มที่ถึง 84 งวดนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมล่าสุดเลยรถปี 19 วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Accord Gen 10 นะครับ ตัว 2.0 Hybrid ยังไงวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ